ผมถือว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคือการบ้านเอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปหารือในสภานี่ผมถือว่าเป็นการเมือง
ผมขอหารือเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ช่วงหน้าฝนจะทำให้ถนนแฉะและเป็นหลุมเป็นบ่อการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งคือเรื่องของด่านตรวจคนเข้าเมืองชั่วคราวที่เกาะลีเป๊ะการก่อสร้างถนนสองสายได้ดำเนินการตามขั้นตอนมาเป็นระยะเวลาเกือบ
เรื่องบ่อ
20 ปีได้รับความเดือดร้อน ไม่มีไฟฟ้าใช้มาเกือบ 50 ปี ปัญหาของความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางและชาวสวนปาล์มอยากให้มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองช้างตำบลทุ่งและขยายอาณาเขตพื้นที่ค้าขายตลาดชายแดน เพิ่มขึ้นจากวังประจันไปยังวังเกียนรัฐบริตประเทศมาเลเซีย
ถ้าเกษตรกรทั่วประเทศของเราฟื้นผมก็คิดว่าประเทศชาติฟื้น
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆ ซึ่งมีทรัพยากร ทางการท่องเที่ยวเนี่ยไม่แพ้จังหวัดอื่น แต่เราขาดการสนับสนุนจากภาครัฐมานาน เพื่อแก้ปัญหาให้ความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วยครับ ขอบคุณครับ
ผม พิบูลย์ รัชกิจประการ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคภูมิใจไทยเขต 1จังหวัดสตูล ผมพูดแล้วทำ สิ่งแรกที่ผมพูดแล้วทำก็คือโครงการ สร้างสะพานอันดามันเกตเวย์หรือสะพานสตูลบริตต้องขอแสดงความยินดี กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสตูล ที่เราได้รับการจัดสรรงบประมาณ 50 ล้าน เพื่อมาศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและความเป็นไปได้ในการสร้างสะพาน อันดามันเกตเวย์หรือสะพานสตูลบริต
ผม ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ได้กรุณาตั้งงบประมาณประจำปี 2566 ได้จัดสรรงบประมาณให้กับจังหวัดสตูล 2 รายการคือการศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการพัฒนาสะพานเชื่อมจังหวัดสตูลและรัฐปริศประเทศมาเลเซียจำนวน 50 ล้าน 2 การศึกษารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ของโครงการ ก่อสร้างท่าอากาศยานสตูลจำนวน 77 ล้านโดยกำหนดพื้นที่ทางเลือกในการก่อสร้างไว้แล้ว
ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง ชาวจังหวัดสตูลที่ได้งบประมาณจากกระทรวงคมนาคม 77 ล้านเพื่อมาศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและความเป็นไปได้ในการสร้างสนามบิน ถ้าสองโครงการนี้เกิดขึ้น ผมกล้าประกันเลยว่า เศรษฐกิจสตูลจะเจริญ การจ้างงานจะเกิดขึ้น การท่องเที่ยวจะบูมขึ้น และหลายสิ่งหลายอย่างจะทำให้สตูลเปลี่ยนไปนะครับ นักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศก็จะหันมาลงทุน กับจังหวัดสตูล จะทำให้เกิดการจ้างงาน จะทำให้ลูกหลานเราที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออย่างต่างประเทศ ก็สามารถกลับมาทำงาน ที่บ้านเราได้ ถ้าผมจะเปรียบจังหวัดสตูลเป็นอะไรเหรอครับ ผมจะเปรียบสตูลเป็นเพชรเม็ดงาม ที่รอการเจียระไนจากพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสตูล มาช่วยกันเจียระไนให้เพชรเม็ดนี้เป็นเพชรที่งามที่สุดในประเทศไทยครับ